สวัสดี
ไปโน่นแล้วเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวซ้อมมาแล้ว
ไปพรุ่งนี้ อ่ะโอเคนะผมมาเรามาต่อกันรอบ2นะครับผมนะ ยังไงก็ขอสวัสดีกับผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง BG Cup Channel นะครับผม ในวันนี้ฮะเราก็มาต่อกันรอบที่2นะผมกับ ID ที่สมัครมาใหม่นะผมเนาะรอบที่2เนาะเมื่อกี้รอบแรกก็คือมีคนโทรเข้ามานะ ตอนนี้ก็คือซื้อเมื่อกี้ซื้อไปควิซี่ไปตัวหนึ่งครับผมตอนนี้ผมก็มีอยู่3ตัวนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะผมว่ามีไอเทมอะไรมานะครับผมอ๋อไอเทมนี้ ก็กดให้หายก่อนนะผมสายฟรีนะตัวนี้ผมสายฟรีนะผมไม่เติมตังค์นะจ๊ะตัวนี้เนาะ ยังไงนะครับผม เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ มีอะไรอีก รู้สึกว่าโทรศัพท์ผมสั่นมากอะฮะ เอ๊ะตรงไหนอ๋อนี่อันหนึ่งนะผมครบแล้วนะจ๊ะ ก็คือเราสมัคร ID มาใหม่ครับผมมันก็จะมีนะฮะ ตอนนี้เขาทำอะไรจัดเรียงครับผมจัดเรียงแล้วก็ไปที่ skill ครับผม ตอนนี้ผมก็มีอยู่แค่2 skill กับ skill วิ่งกับ skill ที่ว่าแบบเหมือนเขาใกล้ตายปุ๊บเราใช้ skill นี้ไปปุ๊บมันจะ สร้างความเสียหายให้แก่ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมบริเวณนั้นเลยเนาะถ้าแบบใกล้ตายอยู่3ตัวเนี่ยใช้ไปปุ๊บ ตายนะผม3ตัวเลยเนาะ มันก็จะบอกนะผมว่า cooldown 90 วินาทีนะผมสร้างความเสียหายจริงแก่ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามรอบบริเวณเป็นจำนวน 16% จากพลังชีวิตของฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามที่หายไปนะครับผมเนาะ แล้วก็ skill นี้ผมปลดบล็อกมันปลดบล็อกไปแล้วตั้งแต่แรกนะครับ
ผมก็คุยกับฉาดได้ยังอ่ะ เขาคิดค่ากระจายเท่าไหร่
ยังเลยเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาลองหนิง
ครับผม โอเคครับผมก็มาต่อครับผมกับ skill อันนี้นะครับผมที่เป็นรองเท้าวิ่งนะฮะก็คือมันจะ cooldown 100 วินาทีนะผม ก็ตีไปนาทีกับอีก40 วินาทีเนาะ ลบสถานะความเร็วนะผมและได้รับความเร็วขึ้นที่เพิ่มขึ้น 70% นะผม จะลดลงเรื่อยๆถึง 30 เซนเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยว skill ต่อไปก็ไปเรื่อยๆนะผม skill นี้นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ฟาร์มนะครับผมคนที่ฟาร์มเนาะ แบบสายฟาร์มนะครับผมส่วนมากจะเป็นพวก assassin ที่จะฟาร์มมากนะครับผม ตัวนี้มันจะปลดล็อก เลเวล 5ผมมันจะ cooldown 30 วินาทีสร้างความเสียหายจริง 800 แต้มนะผม800 คะแนนแก่ creep นะครับผมหรือ monster ป่าในบริเวณ จากนั้นส่งผลติดสถานะ stun เป็น 1 วินาทีนะครับผม เรามา skill Challenger นะครับผมอีก ต่อไปครับผม skill ที่4ครับผมตัวนี้ skill นี้จะ ปลดบล็อกเลเวล7นะครับผมปลดบล็อกเลเวล7 cooldown 60 วินาทีนะครับผมฮีโร่จะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 60%และพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 10% เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับผมเนาะ เราไป skill Challenger ต่อไปเลยนะครับผมนะ skill Challenger นี้จะเป็น จะปลดบล็อกเลเวล9นะผมเป็น skill heal เนาะ cooldown 120 วินาทีฟื้นฟูพลังนะครับผม 15% นะผมจากพลังชีวิตของเพื่อนร่วมทีมในระยะ พร้อมทั้งเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของพวกเขา 15% เป็นเวลา 2 วินาทีนะผมเนาะ เราไป skill ที่ 6 นะผม skill Challenger ที่ 6 นะผม skill นี้จะปลดบล็อก เลเวล11 นะผม cooldown 60 วินาที ยับยั้งการทำงานของป้อม 5 วินาที ก็คือแบบเราจะไปตบป้อมปุ๊บ เรากด skill นี้ปุ๊บ ป้อมจะหยุดตีไป 5 วินาทีเนี่ยครับผมนะ โอเคครับผมเราไป skill Challenger ที่ 7 นะผม skill Challenger ที่ 7 นี้นะผมจะปลดบล็อกที่เลเวล13 นะผม cooldown 90 วินาที stun รอบ stun ศัตรูรอบๆนะผมเป็นเวลา 0.5 วินาที พร้อมกับลดพลังโจมตีลง 40% เป็นเวลา 2 วินาทีครับผมกับ skill Challenger นี้นะครับผมนะ เราไป skill Challenger ที่ 8 นะครับผม skill Challenger ที่ 8 นี้จะปลดบล็อกที่เลเวล15 นะผม cooldown ที่ 120 วินาทีนะฮะล้างสถานะผิดปกติที่ส่งผลกับฮีโร่ของคุณทันทีนะฮะและต้านทาน สถานะเหล่านั้นเป็นเวลา 1.5 วินาทีนะผมสมมติแบบติดพิษนะผมติดพิษมาฮะพิษของตัวอะไรว่า นั่นแหละ แปลว่าสมมติติดพิษหรือว่าติดแบบ slow นะฮะผมก็กด skill นี้ไปปุ๊บมันจะล้างสถานะนะครับผม ทุกอย่างฮะเรามา skill Challenger ที่ 9 นะผม skill สุดท้ายนะผมจะเป็น skill แบบเหมือน blink อ่ะ blink หายไปนะผม skill นี้นะครับผมจะปลดบล็อกที่เลเวล17 นะฮะ cooldown 120 วินาที teleport คือ teleport ไปยังเป้าหมายที่ว่าเราเลือกไปนะผม สมมติแบบเราโดนโจมตีอยู่เงี้ย teleport ข้ามมาก็ได้นะผมหรือว่า เราจะ วิ่งไม่ทันปุ๊บ teleport ข้ามไปปุ๊บอัดโจมตีใส่เขาครับผม โอเคผมก็มาเรียนรู้กับ skill Challenger ไปเรียบร้อยครับผม สำหรับ ไอดีสมัครใหม่มือใหม่ครับผมเราไปที่ตัวฮีโร่นะ ตอนนี้เขาแนะนำไปตัวฮีโร่จะมีความชำนาญนะผม เรียงลำดับความสนิทนะฮะไวโอเลตไวโอเลตได้ฟรีนะครับผม เนื้อเรื่องอ๋อเป็นเนื้อเรื่องนึกว่า ไดเวเลตฟรี
Let me take the shot.
เพิ่มความสนิทของฮีโร่เพื่อปลดบล็อกเรื่องราวเพิ่มเติมของเขานะครับผม ตอนนี้ผมก็ ยังทำไม่เป็นนะผมเราไปดูเรื่องราวประวัตินะครับผม ตำแหน่งต้องมีความสนิทถึงขั้นที่2คนรู้จักเพื่อปลดล็อกนะครับผมข้อมูล ข้างล่างนี้นะผมข้อมูลต้องมีความสนิทถึงขั้นที่2คนรู้จักเพื่อปลดบล็อก ข้อมูลลับต้องมีความสนิทถึงขั้นที่3คู่หูเพื่อปลดล็อกนะผมวันเกิดของไวโอเลตนะฮะวันที่1เมษายนนะผมส่วนสูง168เซนติเมตรนะฮะบ้านเกิด เอ้ยอ่านไม่ออกอ่ะคาซิสนะผม มันรู้บ้านนั้นหรือเปล่าผมนะโอเคฮะนี่เป็นเนื้อเรื่องของไวโอเลตนะครับผม โอเค เราย้อนกลับไปครับผมเขาจะสอนอะไรอีก มาดูที่การปรับแต่งผม ปรับแต่งที่ Butterfly นะผมมีอะไร Butterfly ปรับแต่งอะไร อ๋อเปลี่ยนเป็นสีผมนะเปลี่ยนสีผมใส่สีผม ตอนนี้คือโทรศัพท์ผมสั่นมาก ตึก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  ไปที่โหมดปกติครับผมตอนนี้คือเขาไปที่โหมดปกติแล้วนะครับ ไปที่แคมป์ฝึกไปที่แคมป์ฝึกนะผมตอนนี้ผมก็ตามดับมือใหม่ครับผมมือใหม่เพื่อรับของรางวัลนะครับผมนะไปที่โหมดฝึกสอนไปโหมดฝึกสอน การฝึกระดับสูงนะครับผม นี่คือเราเรียนรู้มือใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผม ล็อกอินนะครับผมรูปแบบการเล่นที่คุ้นเคยล็อกอิน14วันนะครับผมรับฮีโร่ถาวรนะครับผม ก็มีน่าจะมีอยู่4ตัวนะฮะ ช่วงนี้ RoV แถมของรางวัลเยอะมากนะผมสมัครใหม่มา แป๊บเดียวก็ได้ตัวคนที่เล่นมานานนะผม
เอาล่ะ เราจะต้องฝึกทักษะของคุณสักหน่อย
เอาละ ยินดีต้อนรับสู่ด่านฝึกหัดวงล้อ skill นะผมแต่ไปนะครับ
มาทดสอบความแม่นยำกันดู ลากไอคอน skill ไปที่เป้าหมาย จากนั้นปล่อยเพื่อให้
อ๋อนี่สอนการยิง skill ultimate นะผม
คุณสามารถยกเลิกการใช้ skill ได้ ด้วยการลากไอลองคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูดู ในขณะโจมตี ถ้าศัตรูมีจำนวนมากกว่า คุณสามารถใช้ประโยชน์จากป้อมให้ช่วยเหลือคุณได้
วิ่ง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 มาครับมันมาที่ป้อมนี่คือเขาสอนนะผม สอนสำหรับคนมือใหม่ฮะที่ว่า ยังไม่เคยเล่นนะผมเนาะ จบการฝึกสอนไป1อย่างแล้วนะจ๊ะ เราก็ไปกันเรื่อยๆเลยนะผมนะ Violet Valentine ไม่ใช่อ่ะ อ่านถูกเปล่า Violet Wedding Day Wedding Day ตอนนี้ผมก็ได้เพชรมา10เพชรนะครับผมนะ เราไปที่กดที่ในเรื่องตรงนี้นะผม แล้วก็มันจะมีเห็นไหมข้างล่างนี้ครับผมวิธีได้รับนะผมมีอยู่5นะเรากดเข้าไปดูนะครับผม อ๋อรับของรางวัลนะจ๊ะ โอเคยืนยันได้กล่องมาได้อะไรมาเอ่ย อ๋อก็จะได้รูนมาผมชิ้นส่วนรูนนะผมไว้อัพแล้วก็ได้เพชรมา10แล้วก็ได้เงินมาอีก400นะจ๊ะ ได้รางวัลอีกแล้วนะผมเป็นรางวัลหีบเลเวล3นะ ได้ชิ้นส่วนรูน25เพชรอีก10กับเงินอีก400นะครับผมนะ เรากดไปอีกครับผม ได้ EXP ประสบการณ์100ผมแล้วก็ได้หีบเลเวลที่4นะผมเปิดหีบเลเวลที่4ดีกว่าผมได้อะไรได้รูน25ได้เพชร10กับเงินอีก500นะผม รับเพชรไป20แล้วก็นี่คือฆ่าไม่ตายรับเพชรไปอีก20นะครับผมนะ ความสำเร็จของผมตอนนี้เป็น2นะผมดาวเนาะตอนนี้เป็น2นะผมรวมดาวคือเป็น2แล้วนะฮะเอากลับไปครับผม แล้วก็ไปที่อะไร login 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 นี่คือการ login 14 วันแบบของมือใหม่ครับผม รับของรางวัลก่อนนะผม คุณได้รับทาร่าโอ้โหตอนนี้คือผมมี4ตัวนะผมนะ ก็คือได้ฟรีมา3ตัวคือได้แวนนะผมซานิทาร่านะผมแล้วก็ ซื้อมาอีกตัวหนึ่งคือควิซซี่คือเป็นตามที่ว่ามือใหม่ที่ว่าเขาให้เลือกที่ว่าเราต้องซื้อนะผมนะ ได้ทาร่าไปแล้วนะจ๊ะ วันที่1วันที่2 3 4วัน โอ้โห ถ้า login นะผมวันที่2จะได้ แวนนะผมเป็น skin แวนนะผมแล้วก็นี่กล่องเลเวล3เปิดเพื่อรับฮีโร่ถาวรนอทอสวิลล่าทาร่าแล้วก็ซิลเซียนแล้วก็ไอ้ด้วงอ่านชื่อผมอ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันหรือเป็นบัตรทดลอง3วันนะผมวันที่4ได้เงินให้ตังค์700นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ผมโบนัสเติมเงินนะผมโบนัสเติมเงินคืออะไร โบนัสเติมเงิน เติม1คูปองรับ1ใน3ฮีโร่สุดฮอตนะผมนะสำหรับ เติมเงินครั้งแรกมือใหม่นะผมเนาะ จะมีไวโอเลตนะผม มีไวโอเลตดิโบนะผมแล้วก็ อันนี้อ่านว่าเป็น mage นะผมแต่ว่าผมอ่านชื่อไม่ค่อยออกนะลูน่าเหรอ นั่นแหละประมาณนั่นแหละ ผมก็มือใหม่หัด stream นะผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ทางช่อง BG Club Channel ของเราด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะ ตอนนี้ผมก็มีตังมีเหรียญนะผมมีตังอยู่ 1,472 บาทกับเพชรอีก 80 เนาะเราไปที่ซองจดหมายดีกว่านะครับผมว่าเขาให้อะไรมานะฮะผูกบัญชีกับผู้เชิญเล่นเกมรับรางวัลนะผม รับรางวัลไปก่อนมันจะมีบัตรคูณ2 7 วันนะผมส่วน สุ่มรับรูนเลเวล2แล้วก็บัตรทดลองฮีโร่นะครับผมแล้วก็นี่ผูกปุ๊บเหมือนกันนะฮะ2อย่างเลยครับผมรับรางวัลไปนะจ๊ะอ๋ออันเดียวนะผมเหมือนกันนะ2อย่างนี้ แต่ได้รับอย่างเดียวนะ แล้วก็ไป quest ประจำวันนะผม ได้เหรียญ100แล้วก็ได้ประสบการณ์อีก250นะผม อันนี้เข้าสู่ซีซั่นที่21นะผมไป ขอข้ามแล้วกันเนาะ เปิดคัมภีร์ให้ผม รับ เราสายฟรีฮะไม่เติมตังค์นะผม แต่ผมก็เดี๋ยวผมน่าจะเติมนะผม เติมของนั้นน่ะ เติมของไอ้ที่ว่าอันนี้คือกดรับตรงนี้อย่างที่อย่างก็ได้หรือว่ารับทั้งหมดทีเดียวเลยก็ได้นะผม เติมแบบเอาฮีโร่มาตัวหนึ่งนะผมฟรีๆนะฮะแล้วก็ไปที่29วันมือใหม่นะผม29วันมือใหม่นะฮะกดเข้าไปนะผมมือใหม่เรายังมือใหม่อยู่ผม รับ เดวิล1นะผมรับไปนะฮะ ได้เหรียญมา350ได้ชิ้นส่วนรูนมา 4,972 แล้วก็ได้เทลมานะผมเนาะ รับอีกครับผม โอ้รับเวล3อีกครับผม รับเวล4ครับผม แล้วก็ภารกิจฝึกฝนนะไปที่ภารกิจฝึกฝนอะไร โอ้มีภารกิจฝึกฝนได้รับการผ่านภารกิจฝึกฝนนะผมเอารับไปนะฮะช่วงนี้ทำภารกิจเพื่อเอา ไปอัพรูนนะผม รับอย่างเดียวผม สู่สนามรบนะผม ให้ถึง3โมงแล้วจะได้ของนะผมแล้วก็อันนี้ ความคืบหน้าคือครอบครองฮีโร่ให้6ตัวตอนนี้ผมครอบครองฮีโร่8ตัวไอ้5ตัวแล้วนะ ผู้เล่นใหม่รับชิ้นส่วนรับส่วนลดในการซื้อฮีโร่นะผมตรงนี้ฮะ แล้วก็นี้ครับผมนี้3วันนะผมราคามันลดเหลืออยู่แค่นี้นะฮะ ซื้อมีนาก็ซื้อได้นะเนี่ย มีเวลาอีก3วันนะผมตรงนี้ทั้ง มีนามีเวลา3วันนะผมแล้วก็ เมกาจะมีเวลาอีก7วัน แล้วก็ตัวที่3 3วันนะผม มันจะมี3วันไม่กี่ตัวนะฮะโอเคตอนนี้ตังผมก็มีอยู่ 2,972 เนาะ โอเคย้อนกลับไปนะผม เดี๋ยวเราค่อยมาครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเราไปที่กิจกรรมนะผมมีกิจกรรมอะไรบ้างล็อกอินต่อเนื่องรับฮีโร่ฟรีนะเราไปนะผมรับ rune ก่อนเลยครับผม300นะจ๊ะ ล็อกอินกี่วันวะ1 2 3 4 5 6 7 10วันนะผมละล็อกอิน10วันติดนะผม ก็คือระยะเวลา เริ่มวันที่3เดือน8นะผม วันนี้วันที่6นะผม สมัครใหม่มาเป็นวันที่6นะหมดวันที่19น่าทันนะผมมันน่าจะทันอยู่ วันที่6ก็หมดวันที่พอดีนะผมถ้าล็อกอินติดต่อกันครบ10วันก็ได้ฮีโร่ฟรีนะผม ก็พอดีนะผมเป็นวันที่6ครบนะฮะเราไป กิจกรรมที่2ครับผม กิจกรรมที่2มาที่ รับฮีโร่ฟรี กดคลิกนะผม รับสบู่ รับหัวใจนะฮะเป็นกิจกรรมฟองสบู่หรรษานะผมรับหัวใจไปอีก5นะผม รับอีกไว้ใจอีก2นะครับผมอันนี้ให้เลือกฮีโร่นะผมตรงกลางเนี่ยคลิกเลือกรางวัลนะฮะ เอากดไม่ได้เอากดได้นะครับผมเอาตัวไหนดีว่า คิวเลมันจะมีนะฮะ5ตัวนะผมฮายาเตะ แล้วก็ คิค่าอ่านไม่ออกอ่ะแล้ว QI ดาซี่ครับผมแล้วก็คิวเลนะผม เอาตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้กันนะผมตัวแรก ก็คือระเบิดฟองสบู่แล้วใช้หัวใจ8ใช้หัวใจนะผมพิเศษ8อันนะผมตอนนี้ผมมีอยู่13อันกดได้แค่ทีเดียวนะผมเราจะได้อะไรมานะครับผมไปดูกันได้หนังสือมานะผม มาไฟปะทะผมได้นะ1อันล็อกอิน1วันนะผมเอาของกิจกรรมไปก่อน เอาได้อีกอันนึงผมล็อกอิน รับผลึกน้ำแข็งฟรี1อันนะครับ แล้วทีนี้คือเอาแบบของมาแลกรางวัลนะผมเห็นไหม ไฟอันนึงอันนี้อันนึงจะได้ลูกแก้วนี้อันนึงนะผม ไม่ผมไม่รอช้าผมแลกเลยฮะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้เขาแลกทีเดียวหมดเขตตอนไหนเนาะหมดเขตวันที่16นะครับผม โอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เอามาที่ APL นะผม APL 2020 นะผมรับรางวัลอีกแล้วนะฮะช่วงนี้ก็คือรางวัลมีเยอะมาก อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไปครับผมเอาไว้แบบ ไปแลกฮีโร่ได้นะผม แต่ต้องดูก่อนนะผมว่าฮีโร่บางตัวใช้ชิ้นส่วนเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็น เกมอีกเกมแบบอีกแบบหนึ่งครับผม แล้วก็พฤหัสเล่น ล่า rune นะผมเล่นล่า rune เอาไปก่อนนะผมได้ rune อีก150นะจ๊ะ ช่วงเวลาพิเศษ นี่เป็นช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายสองจะได้รับ rune 100ผมแล้วก็ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มจะได้รับอีก100นะฮะ มาที่ RV เย็นนี้เจอกันนะผม ถ้าเราทำกิจกรรมนี้ ครบนะผมนะ ทำภารกิจลุ้นรับฮีโร่ฟรีนะผมเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะฮะวันนี้ก็วันพฤหัสเนาะ ก็คือถ้าเล่นครบ5ตาเนี่ยจะได้ rune นี้ผมชิ้นส่วน rune 1,000 นะผมเล่นครบ10ตานะฮะจะได้ชิ้นส่วน rune 2,000 นะครับผมแล้วก็ จำนวนเข้าเล่นหมด55นะครับผมเหลือครบ15ครั้งผมจะได้อันนี้นะฮะ ได้กล่องคนขยันนะผมเปิด เพื่อรับฮีโร่ฟรีถาวร1ตัวนะครับผมนะจะได้มีทั้งหมด5ตัวนะผมจะมี ไวโอเลตมีลิงมีวิทมีชิลแล้วก็มีตัวหนึ่งอ่าน จำชื่อไม่ได้ครับผมซิเปียนเหรอ นั่นแหละผมตกกินเนาะขอโทษด้วยแล้วกันนะผม มาตรงนี้ผม RV เย็นนี้เจอกัน ทำกิจรับชิ้นส่วนฮีโร่ฟรีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เอาคูณไปก่อนครับผม500นะจ๊ะ มาที่ไอเทมฟรีรับไปก่อนนะจ๊ะช่วงนี้รับรางวัลไปก่อนเดี๋ยวเราไปลุยกันนะผมแล้วก็กิจกรรมเช็คชื่อนะฮะเป็นรายวันนะผม รับอีก rune อีก500นะผม นี่คือว่าถ้าเรา login แบบติดต่อกันนะผมครบ7วันเราจะได้ของนี้นะผม7วันนะฮะ14วันนะครับผม25วันนะครับ แล้วก็ครบแค่นี้เหรอ25วันมันมีอีกนะอ๋อแล้วมีข้างซ้ายอีกครับผมเช็คอินแล้ว1วันถ้าครบ45น่าจะได้ skin ฟรีมาตัวหนึ่งนะผม เอฟเฟกต์อ๋อนี่รอก่อนเอฟเฟกต์นะครับมาที่นี้ อันนี้ยังไม่ได้ทำผม อันนี้เราไปดูอันที่2ผมร้านค้า ทำภารกิจ อ๋อเติมตังค์นะผมเติมคูปองได้เท่าไหร่นะมาที่ประกาศเกมว่ามีอะไรบ้างอ๋อใส่โค้ดตอนนี้เราไม่มีโค้ดนะครับผม โอเคมาที่คลังครับผมดูว่าที่คลังเรามีอะไรบ้างมีหนังสือ มีบัตรคูณ2นะผมผมขอใช้คูณ2คูณ7วันละกันนะครับ แล้วก็เปิดกล่องกล่องนี้คืออะไร เปิดเพื่อรับบัตรเช่าฮีโร่ฟรี3วัน กดไป เป็นกระต่าย3วันผมไม่ใช้ก่อนนะแล้วก็เปิด ดู rune นะผมมี rune อะไรบ้าง ได้ rune คินะน่าจะเป็น rune คินะผม โอกาสติดคิ 0.4% ความแรงคิ 2.3% นะครับผมเป็นเลเวล rune เลเวล2นะ ตรงนี้ข้างขวาล่างนะผมนะที่ตัวเนี้ยไปดูว่าผมว่า เรามีรับรางวัลอะไรอีกนะผม วิธีรับได้รับนะผมได้รับเพชรอีก20นะจ๊ะ แล้วก็มาที่เหตุการณ์สำคัญนะผม ก็คือกดไปดูไปเรื่อยๆนะ ดูปฐมฤกษ์ กับสถาบัน บทที่1ตอนนี้เรามีฮีโร่ทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวขอใส่รูปก่อนแล้วกันนะ เห็นดูแล้วมันเป็นไงใส่รูปดีกว่านะ เอาสีแดงกัน ใช้เป็นสีแดงครับผมกรอบโปรไฟล์ใช้เป็นสีแดงแล้วก็อันนี้อะไรเครื่องประดับ เครื่องประดับ เครื่องประดับใส่ได้ไหม อ๋อยังใส่ไม่ได้ครับผมรูปโปรไฟล์ดูรูปโปรไฟล์เอารูปโปรไฟล์ไหนดีนะ อันนี้กันนะผม รูปนี้ดีกว่าคนเกือบหล่ออะ เหมือนผมเลยผมก็เกือบหล่อนะจ๊ะ แต่ยังไม่หล่อสักทีตรงนี้อะไรยังไม่ได้ใช้งานดูที่ว่าใช้งานอะไร เปิดข้อมูลไม่มีครับผม ตอนนี้ผมก็รีวิว4นะเดี๋ยวเก็บอีก100เอ๊ะเก็บอีก40ผมก็ขึ้นไป5น่าจะได้รางวัลอีกเนาะ ไม่แล้วจัดอันดับเลยนะจ๊ะ ปลดล็อกฮีโร่5ตัวครบ5ตัวแล้วอ่ะ ผม ไปจัดอันดับดีกว่านะจ๊ะเข้าใจแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดเอาเพชรก่อนดีกว่านะผม โหมดปกติไปที่โหมดปกตินะผมขอดูแผนที่เอาขอดูแผนที่เอาตามเขาก่อนนะผม ขอดูแผนที่อะไรเนาะตอนนี้แบตผมก็เหลืออยู่ 26% เนาะ ขอดูแผนที่โอเค ตามนั้น ไปโหมดปกติ แล้วก็แข่งกับบอร์ดสร้างเกมโหมดบันทึก เอ๊ะฝึกซ้อมไหนเปิดโหมดแข่งกับบอร์ดสร้างเกม ฝึกซ้อมตรงไหนนะ จำได้กดนี้อ่ะกดนี้ตามเขาแล้วกันนะ55ดูที่ว่ามันให้ทำกิจกรรมอะไรหรือเปล่า อ๋อนี่ไงมาได้ทำกิจกรรมอะไรต่อตั้งค่าจำกัดการส่งสัญญาณนะผม แล้วก็ตั้งค่าการส่งสัญญาณ แล้วก็นี่จะเป็นความเขาสอนให้นะผมกดปุ่มที่แผนที่ด้านขวาเพื่อขยายแผนที่ และยังสามารถเลือกใช้วิธีส่งสัญญาณไปยังแผนที่ตั้งค่าได้นะผม เริ่มจับคู่ เอาตามนั้นเหรอ ลุยเลยดีกว่ามั้ง โอ้ตอนนี้ก็ไม่มีคนเข้ามาดูเลยนะจ๊ะ ก็ยังไงก็ไม่เป็นไรครับผม ถ้าใครที่ดูคลิปย้อนหลังอยู่ ยังไงนะฮะ ถ้าท่านใดนะผมที่ดูคลิปย้อนหลังอยู่นะผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยเนาะ ยังไงก็เราไปลุยนี้ดีกว่านะผม หมดจัดอันดับไปเลยนะฮะ แมตช์คัดเลือกนะผม ไปนะฮะ ภารกิจฤดูกาลนะผม อ๋อ นะฮะ นี่คือเป็นของรางวัลนะผม ถ้าขึ้นตรงนี้นะ จะได้เพชร30นะครับผม ถ้าขึ้นทองแดง1ได้อันนี้นะผม กล่องแบบสุ่มนะฮะ ชิ้นส่วนฮีโร่สุ่มนะผม ก็ไม่ อย่ารอช้า ไปลุยดีกว่า รอทำไม ยืนยันก็สู่แบบเดียว เอาไปเลยจ้า หนังสือสัญญาคะแนนปัจจุบัน100 โปรดรักษาความสำคัญเกี่ยวกับประสบการณ์การเล่นร่วมกันที่ดี และมีน้ำใจนักกีฬาในหมวดจัดลำดับ ขอสัญญาว่าจะเล่นทุกเกมอย่างตั้งใจและจริงจัง ยอมรับครับผม ไปเลยนะจ๊ะ ยืนยันเข้าสู่แบบเดียว ยืนยันครับผม รออยู่ใยไปเลยจ้า เนี่ย มันข้างล่างนี้มันจะบอกนะผม แมตช์คัดเลือก 0/3 ตอนนี้คือยังไม่ได้เล่นแมตช์ หมดจัดลำดับเลยนะครับผม ถ้าได้เล่นครบ3ตานะ น่าจะได้ของรางวัลนะผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ โอ้ย ลืมใส่รูนอ่ะ ผมลืมใส่รูน ไม่รู้ใส่รูนยังไม่ได้มั้ง โอ้โห เลิกกันเรียบร้อย มันน่าจะมาแล้วผม เนาะ เดี๋ยวผมเลือกแล้วกัน แวนไปดีกว่าแบงค์สวัสดีเอาจอยเข้ามาก่อน